สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนพระวจนะของพระเจ้านะครับพระคำของพระเจ้าที่เราจะใช้และก็ดูด้วยกันในวันนี้นะครับจากพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่แปดพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดนะครับ
อาหับจึงบอกเยเซเบลทุกสิ่งที่เอลียาได้ทำรวมทั้งเรื่องที่ท่านฆ่าผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นของพระบาอัลด้วยดาบ แล้วเยเซเบลก็ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาว่าถ้าพรุ่งนี้เวลานี้เราไม่ได้ทำชีวิตของเจ้าให้เหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นแล้วก็ให้พระทั้งหลายทำอย่างนั้นกับเราและทำให้หนักกว่าเมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอดและมาถึงเบเออเชบาเขตยูดาห์แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่นแต่ตัวท่านเองเดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่ง ท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียวและทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่าพอกันทีข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสียเพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษและท่านก็เอนกายลงหลับใต้ต้นซากต้นเดียวนั้นนี่แน่มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องท่านและพูดกับท่านว่าลุกขึ้นรับประทานสิและท่านมองดูนี่แน่ ตรงศีรษะของท่านมีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อนและมีไหน้ำลูกหนึ่งท่านก็รับประทานและดื่มแล้วนอนลงอีก และทูตของพระยาเวห์ก็มาอีกเป็นครั้งที่สองถูกต้องท่านแล้วว่าลุกขึ้นรับประทานสิมิฉะนั้นการเดินทางจะเกินกำลังของท่านและท่านก็ลุกขึ้นรับประทานและดื่มและเดินไปด้วยกำลังของอาหารนั้นสี่สิบวันสี่สิบคืนถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าจากชีวิตของบุคคลในพระคัมภีร์ที่จะสอนและเสริมสร้างเราทั้งหลายให้ดำเนินในทางที่ชอบธรรมเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะอวยพรเราให้เราได้รับสิ่งดีจากการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอทรงโปรดทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้เพื่อเราจะได้รับกำลังใหม่อยู่เสมอในการติดตามพระองค์และในการดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติและประกาศพระนามของพระองค์เราขอบคุณพระองค์และอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับเราทุกคนที่นี่คงเคยพบกับความท้อแท้ใจสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความห่อเหี่ยวใจกันอยู่บ้างนะครับถ้าหากใครที่อาจหาญกล้าที่จะพูดว่าเขาไม่เคยพบเจอกับประสบการณ์ความห่อเหี่ยวใจเลยก็เป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตในโลกใบเดียวกับที่เราทุกคนอยู่หรือมีแต่วัตถุสิ่งของเท่านั้นนะครับที่ไม่เคยรู้สึกกุ้มใจแต่สิ่งที่เราเรียนรู้ได้ก็คือว่าถ้าไม่มีสีดำเราก็ไม่อาจเข้าใจสีขาวถ้าไม่มีความมืดเราก็ไม่อาจเรียนรู้กับแสงสว่างได้อย่างแท้จริงเช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีความห่อเหี่ยวใจ ก็คงไม่สามารถรู้จักความปลาบปลื้มใจอย่างที่สุดได้เช่นกัน เมื่อเราผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้นมาแล้วพี่น้องครับ เราส่วนใหญ่ที่นี่เราไม่เคยหันกลับไปมองดูว่าเราผ่านพ้นมันมาได้ด้วยวิธีใด เราไม่อยากแม้จะคิดถึงมันด้วยซ้ำ เพราะคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือปฏิเสธทุกความรู้สึกที่ไม่เป็นผลดีกับตัวเอง พร้อมทั้งไม่อยากจดจำมันไว้ในสมองนะครับ คนไทยจึงมักมีคำพูดไว้ให้กำลังใจว่าให้สิ่งร้ายๆผ่านพ้นไปเหมือนกับฟ้าหลังฝน แต่มีคนอีกจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับ ที่เจ้าความท้อแท้ใจความห่อเหี่ยวใจ กลายเป็นสิ่งที่บอกถึงประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตของเขาว่าเขาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว มีผลทำให้กลายเป็นคนที่มีความเข้าใจชีวิตมากขึ้น รวมทั้งมีวิธีการที่จะสามารถรับมือกับความห่อเหี่ยวใจได้อย่างดี ความคิดจิตใจของคนเราเป็นสิ่งที่คอยควบคุม และบ่งบอกถึงสภาพของตัวเองได้เป็นอย่างดี เพราะจิตใจจะเป็นตัวกำหนดท่าทีของเราต่อสถานการณ์รอบข้าง บางคนเมื่อเกิดความท้อแท้ใจ ความห่อเหี่ยวใจขึ้นก็ไม่พยายามจัดการกับมัน ทั้งๆที่เขามีศักยภาพเพียงพอที่จะจัดการกับมันได้ แต่เขากลับยึดความรู้สึกแย่ๆนั้นไว้แน่น เพื่อใช้เป็นเครื่องมือที่ทำให้คนรอบข้างของเขานั้นหันกลับมามองและสัมผัสได้ถึงความทุกข์ในใจ และเขาจะพยายามแสดงให้เห็นว่าเขาไม่เป็นไร เขาสบายดี คนประเภทนี้ไม่มีทางที่เขาจะสู้กับความห่อเหี่ยวใจได้ เพราะเขายอมให้มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เขายอมแพ้มันเสียแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มสู้ เป็นประเภทที่แพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้ง พี่น้องครับ แต่ผมอยากจะหนุนใจท่านที่กำลังคิดอย่างนั้นว่า ท่านยังไม่แพ้จริงๆจนกว่าท่านจะหยุดพยายาม จะไม่มีอะไรทำให้ท่านแพ้ได้ ถ้าท่านไม่ยอมแพ้ ความห่อเหี่ยวใจสามารถเกิดขึ้นได้ในจากหลายสาเหตุ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความท้อแท้ใจหรือห่อเหี่ยวใจก็คือ เมื่อมนุษย์เราเข้าใกล้ความตาย ในพระวจนะของพระเจ้าที่เราศึกษาด้วยกันวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้ความตายรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะงานรับใช้ที่ทำอยู่นั้นหนักหนาสาหัส ถูกกดดันจากกระแสต่างๆรอบตัวนานับประการ และที่สำคัญชีวิตก็ยังตกอยู่ในอันตราย ทั้งๆที่ตั้งใจสุดชีวิตต่องานที่ทำอยู่แต่กลับต้องหนีหัวซุกหัวซุน พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าที่เราดูไปด้วยกันในตอนต้นในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงแปดนั้นนะครับ เราดูบทเรียนชีวิตของบุคคลในพระคัมภีร์ วันนี้ในหัวเรื่องนะครับ พิชิตความห่อเหี่ยวใจ พิชิตความห่อเหี่ยวใจนะครับ เราศึกษาจากชีวิตของเอลียานะครับ พี่น้องครับ แม้เราทั้งหลายจะเป็นคริสเตียนแต่เราก็ไม่ได้ถูกปกป้องไว้จากปัญหาและความท้อแท้ใจ ในขณะเดียวกันท่าทีที่เรามีต่อสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะเป็นสิ่งที่ชี้วัดว่าเราจะผ่านพ้นหรือเราจะพ่ายแพ้ เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรเพื่อจะผ่านพ้นสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความห่อเหี่ยวใจนี้ไปได้ พี่น้องที่รักครับ จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ เราพบความเป็นจริงสาเหตุหลักๆของความรู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวใจ และทางออกที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนของพระองค์สามประการด้วยกันนะครับ บทเรียนที่เราเรียนรู้ด้วยกันอย่างแรกก็คือว่า สิ่งที่ทำให้ห่อเหี่ยวใจและก็สร้างสถานการณ์นั้นขึ้นในชีวิตก็คือลืมการช่วยกู้ที่เคยได้รับจากพระเจ้า ลืมการช่วยกู้ที่เคยได้รับจากพระเจ้าในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสองถึงสามนะครับบอกว่าแล้วเยเซเบลก็ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาว่าถ้าพรุ่งนี้เวลานี้เราไม่ได้ทำชีวิตของเจ้าให้เป็นเหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นแล้วก็ให้พระทั้งหลายทำอย่างนั้นกับเราและทำให้หนักกว่าเมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอดและมาถึงเบเออร์เชบาเขตยูดาห์แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่นพี่น้องครับเบื้องหลังของพระคำตอนนี้ก็คือเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าคือเอลียากับผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จของนางเยเซเบลมเหสีของกษัตริย์อาหับในเวลานั้นในยุคนั้นเป็นยุคที่ผู้คนกำลังสับสนเพราะมีพระเทียมเท็จต่างๆเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดินอิสราเอลและพระเหล่านั้นก็มีผู้พยากรณ์เป็นของตัวเองเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับและพระเจ้าก็ให้เอลียาไปบอกคนเหล่านั้นให้มาพบกันที่ภูเขาที่ชื่อว่าคาร์เมลนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้เผยพระวจนะของพระบาอัล สี่ร้อยห้าสิบ คนและผู้เผยพระวจนะของพระอาเชลา สี่ร้อย คนแล้วเอลียาก็ประกาศท้าทายว่าท่านทั้งหลายจะสองจิตสองใจอยู่ทำไมถ้าพระเยโฮวาหรือพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าก็จงติดตามพระองค์และถ้าพระบาอัลหรือพระอาเชลาเป็นพระเจ้าก็จงติดตามไปจงเลือกข้างเสียให้ชัดเจนแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรพี่น้องครับเอลียาจึงบอกให้ผู้เผยพระวจนะเท็จเหล่านั้นนะครับเตรียมวัวไว้เป็นเครื่องบูชาพร้อมทั้งวางไว้บนกองฟืนที่ตัดไว้เป็นท่อนๆแต่อย่าเพิ่งเผาไฟเอลียาเองก็จะเตรียมไว้เช่นเดียวกันแล้วให้ต่างฝ่ายต่างอธิษฐานต่อพระของตนพระเจ้าของผู้ใดตอบคำอธิษฐานและให้ไฟตกลงมาจากฟ้าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่สมควรนมัสการฝ่ายของเหล่าพวกพระเทียมเท็จก็เริ่มก่อนต่างก็อธิษฐานต่อพระของตนจนเวลาล่วงเลยเป็นถึงเวลาเที่ยงก็ไม่มีวี่แววว่าพระเหล่านั้นจะตอบคำอธิษฐานเมื่อถึงคราวของเอลียาท่านก็เริ่มต้นด้วยการซ่อมแซมแท่นบูชาก่อนด้วยก้อนหินสิบสองก้อนก็คืออิสราเอลสิบสองเผ่าขุดร่องรอบแท่นบูชาเทน้ำอีกสิบสองไหลงรอบแท่นนั้นแล้วท่านก็อธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานท่านไฟตกลงมาจากฟากฟ้าเผาไหม้เครื่องบูชาแท่นบูชาฟืนอีกทั้งก้อนหินกลายเป็นผุยผงไปแล้วท่านก็สั่งให้ฆ่าผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเหล่านั้นทิ้งเสียให้หมดสิ้นและนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้นางเยเซเบลต้องการเอาชีวิตของเอลียาให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผลจากคำขู่นี้นะครับทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าต้องรีบหนีเอาตัวรอดจะว่าไปแล้วเวลายังผ่านไปไม่ทันข้ามคืนนะครับเพราะเมื่อไม่นานนี้ท่านเพิ่งประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพิ่งจะยืนหยัดเน้นย้ำถึงการกลับใจใหม่ต่อหน้าผู้คนมากมายว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่บัดนี้กลับหนีเอาตัวรอดก่อนใคร เราไม่พบว่าเอลียาอธิษฐานก่อนในเรื่องนี้นะครับผู้รับใช้พระเจ้าในอดีตอย่างซามูเอลซึ่งชื่อท่านแปลว่าได้ทูลถามต่อพระเจ้าก่อนชีวิตของท่านสอดคล้องกับความหมายของชื่อท่านหรือกษัตริย์ดาวิดผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเมื่อจะทำสิ่งใดก็ตามจะอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อนเสมอหรือคนของพระเจ้าอย่างดาเนียลนะครับแม้แต่กษัตริย์แห่งเปอร์เซียนะครับได้ออกคำสั่งออกกฎหมายห้ามว่าภายในสามสิบวันหลังจากประกาศห้ามคนหนึ่งคนใดอธิษฐานทูลขอจากพระอื่นนอกจากพระที่กษัตริย์นับถือถ้าผู้ใดฝ่าฝืนจะถูกโยนลงไปในถ้ำให้สิงโตกินดาเนียลก็รู้ดีว่านั่นเป็นคำสั่งที่ออกโดยกษัตริย์แต่ท่านก็รู้อีกด้วยว่าใครคือพระเจ้าของท่านในฐานะคนของพระเจ้าท่านควรจะเชื่อฟังมนุษย์หรือพระเจ้าดีสุดท้ายดาเนียลก็ไม่กลัวในคำสั่งนั้นกับดำเนินชีวิตปกติโดยคุกเข่าอธิษฐานต่อพระเจ้าสามเวลาอย่างเคยการจดจำคุณงามความดีของพระเจ้าพี่น้องที่รักครับเป็นยารักษาโรคขี้สงสัยได้อย่างดีแต่เอลียาลืมการช่วยกู้จากพระเจ้าท่านลืมการช่วยเหลือที่เคยได้รับท่านลืมการเลี้ยงดูที่พระเจ้าเคยเลี้ยงดูท่านผ่านนกกาท่านลืมเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้อีกทั้งลืมการสำแดงที่ยิ่งใหญ่จากพระองค์ที่บนภูเขาคารเมลความกลัวทำให้เอลียาลืมทุกสิ่งที่พระเจ้าเคยสำแดงแก่ท่านเอลียาคนเดียวกันนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยพูดหนุนใจแม่ม่ายที่ตำบลเสลาฟัตว่าอย่ากลัวเลยแต่บัดนี้ท่านกลับทำในสิ่งที่สวนทางกับชีวิตทั้งหมดที่ท่านเคยดำเนินมาท่านลืมการช่วยกู้จากพระเจ้าพี่น้องครับมีคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับวิธีการช่วยให้ความจำดีขึ้นอย่างแรกนะครับหาเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้ความคิดของเราในแต่ละช่วงวันแต่ละคนแต่ละวัยจะมีช่วงทองให้กับการคิดไม่เหมือนกันว่าคนเรามีอายุแล้วสมองจะเคลียร์ที่สุดจะเป็นช่วงเวลาเช้าพวกหนุ่มๆสาวๆนั้นก็จะมีสมาธิหรือจะคิดได้ดีก็เป็นช่วงเวลาบ่ายตัวเราเองนะครับความคิดดีของเรานั้นมักจะมาในช่วงเวลาไหนเราก็เก็บช่วงนั้นไว้สำหรับงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์อย่างที่สองหาความรู้อยู่เรื่อยๆรู้แบบกว้างๆไม่จำเป็นต้องรู้ลึกไปเสียทุกอย่างแต่ความรู้ที่สะสมจากทุกเรื่องจะช่วยต่อยอดข้อมูลใหม่ๆให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นคิดและใช้สมองยิ่งใช้สมองมากยิ่งทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้นควรหากิจกรรมทำเช่นอ่านหนังสือเล่นเกม crossword เข้าร่วมกลุ่มอภิปรายเข้าเรียนพัฒนาตนเองในคอร์สต่างๆเรียนเปียโนหรือเรียนภาษาประการต่อมาจดให้จำเครื่องช่วยจำที่ดีที่สุดคือจดทุกอย่างลงในกระดาษเขียนไว้กันลืมสุภาษิตจีนเคยกล่าวไว้นะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าหยดหมึกที่จางที่สุดก็อยู่ได้นานกว่าความจำที่แม่นที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์นะครับได้มีการค้นพบฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า วาโซเพรสซิน นะครับเจ้าวาโซเพรสซินนี้นะครับซึ่งตามปกติเจ้าฮอร์โมนนี้จะช่วยปรับปรุงปริมาณปัสสาวะในตัวมนุษย์ซึ่งหมายความว่าถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้เราก็จะฉี่กันไม่หยุดนั่นเองนะครับแต่มีนักวิทยาศาสตร์บางคนนำเจ้าฮอร์โมนตัวนี้มาทำการทดลองอย่างหนึ่งทดสอบนั้นนะครับมีอยู่ว่าเขาจะสอนให้หนูจำนวนหนึ่งนะครับหาทางออกจากเขาวงกตพอพวกหนูจำทางออกได้แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็จะจับพวกมันมาช็อตไฟฟ้าอ่อนๆซึ่งจะทำให้พวกมันลืมเส้นทางในเขาวงกตไปหมดต้องมาเรียนรู้เส้นทางกันใหม่อีกเป็นครั้งที่สองแต่พอจับหนูฉีดฮอร์โมน วาโซเพรสซินเข้าไปในเส้นประสาทแล้วปรากฏว่าจะช็อตไฟอีกกี่รอบพวกมันก็ยังจำเส้นทางเขาวงกตได้แน่นอนว่าถ้ามันยังมีชีวิตรอดนะครับจากการทดลองนี้นักวิทยาศาสตร์เลยสรุปว่าฮอร์โมนวาโซเพรสซินนั้นเป็นสารช่วยทำให้เซลล์ประสาทแข็งแรงขึ้นส่งผลให้เรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นและเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถใช้กับมนุษย์ได้โดยไม่มีผลเสียใดๆอีกด้วยฉะนั้นการป้องกันไม่ให้ลืมเรื่องที่เราเรียนรู้นั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่การลืมนั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เสียทีเดียวขอเพียงแค่เราเลือกที่จะลืมอย่างเหมาะสมแบ่งว่าสิ่งใดควรลืมสิ่งใดไม่ควรและทบทวนสิ่งที่จำเป็นบ่อยๆเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความทรงจำอันมีคุณค่าโดยเฉพาะความทรงจำเกี่ยวกับการงานของพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับจากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เราพบความจริงที่เป็นสาเหตุหลักๆของความรู้สึกห่อเหี่ยวใจและทางออกที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนของพระองค์ประการที่สองก็คือสาเหตุของความห่อเหี่ยวใจคือมองที่เหตุการณ์และปัญหาแทนที่จะมองที่พระเจ้ามองที่เหตุการณ์และปัญหาแทนที่จะมองที่พระเจ้านะครับในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสี่บอกว่าแต่ตัวท่านเองเดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่งท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียวและทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่าพอกันทีข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสียเพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษพี่น้องครับจากข้อสี่เราจะเห็นว่าเอลียาท้อแท้ใจจนถึงที่สุดท่านเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารหนึ่งวันเต็มๆแล้วหยุดพักใต้ต้นซากต้นซากเป็นต้นไม้ในทะเลทรายสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรมีร่มเงาเล็กน้อยใบไม่หนาเหมือนต้นไม้บ้านเราเชื่อว่าไม่น่าจะช่วยอะไรได้มากนักแล้วก็ขอให้ตัวเองตายเสียดีกว่าเวลาที่คนเรามองเพียงแต่สถานการณ์ความทุกข์ใจก็จะเป็นเช่นนี้นะครับมีเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่าผู้ใหญ่เด็กและลาครั้งหนึ่งนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งพร้อมด้วยลูกชายและลาของเขากำลังเดินทางไปยังตลาดขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปเรื่อยๆก็มีชาวบ้านคนหนึ่งผ่านมาพบเข้าชาวบ้านคนนั้นก็พูดว่า แกสองคนนี้โง่จริงๆลามีไว้ทำอะไรถ้าไม่ใช่เพื่อเอาไว้ขี่ได้ยินดังนั้นชายคนที่เป็นพ่อก็ได้อุ้มลูกให้ขึ้นขี่หลังลาและก็เดินทางกันต่อไปต่อไปไม่นานพวกเขาก็พบคนกลุ่มหนึ่งซึ่งคนหนึ่งในนั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่าดูเด็กขี้เกียจคนนี้สิปล่อยให้พ่อเดินไปขณะที่ตัวเองนั่งบนหลังลาได้ฟังดังนั้นชายผู้เป็นพ่อก็สั่งให้ลูกลงมาและตัวเองก็ขึ้นไปขี่แทนแต่ว่าเมื่อเดินทางต่อไปได้ไม่ไกลนะก็พบกับผู้หญิงสองคนหญิงคนหนึ่งพูดกับอีกคนหนึ่งว่าดูตาแก่หน้าโง่จอมขี้เกียจคนนั้นสิปล่อยให้ลูกน้อยน่าสงสารเดินต๊อกต๊อกเหน็ดเหนื่อยตามไปเอาละสิชายคนนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรในที่สุดเขาก็ให้ลูกชายของเขานั่งตรงหน้าเขาบนหลังลาเข้าไปถึงในเมืองพอคนที่ผ่านไปผ่านมาเริ่มพูดจาเหยียดหยามชี้หน้าพวกเขาชายคนนั้นก็หยุดและถามว่ามาพูดค่อนขอดเขาด้วยเรื่องอันใดคนเหล่านั้นก็ตอบว่าแกไม่ละอายใจบ้างเหรอที่บรรทุกเกินน้ำหนักให้แก่ลาที่น่าสงสารของแกตัวนั้นด้วยตัวแกและลูกชายอ้วนจ้ำม่ำของแกนะสองพ่อลูกก็ลงจากลาแล้วพยายามคิดว่าจะทำอย่างไรดีพวกเขาคิดแล้วคิดอีกจนในที่สุดก็ได้ตัดไม้คานหามมาอันหนึ่งและผูกขาลาเข้ากับคานนั้นซึ่งขาข้างหนึ่งหลุดออกจากที่มัดแล้วก็พยายามดิ้นรนให้หลุดออกไปได้จนเป็นเหตุให้เด็กต้องทิ้งปลายคานข้างหนึ่งที่แบกหล่นลงไปด้วยการดิ้นของลาทำให้มันตกสะพานไปและด้วยเหตุที่ขาหน้าทั้งสองของมันยังผูกติดกันอยู่มันจึงจมน้ำตายพี่น้องครับข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คืออย่าใส่ใจกับคำพูดของมนุษย์จนตนเองเสียงานอย่างที่สองเราไม่สามารถทำทุกสิ่งให้ถูกใจทุกคนหรือเป็นที่พอใจทุกคนได้ประการต่อมาเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำตามอย่างที่ตั้งใจนั้นแม้ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆก็ตามพี่น้องที่รักครับเอลียามองที่เหตุการณ์และปัญหาแทนที่จะมองดูที่พระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือเหตุการณ์และปัญหาทั้งมวลพระเยซูได้เคยตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ในมัทธิวบทที่สิบข้อยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดว่าเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเขาเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ซึ่งจะไม่ถูกเปิดออกหรือความลับที่จะไม่ถูกเปิดเผยให้รู้สิ่งที่เรากล่าวแก่พวกท่านในที่มืดท่านจงกล่าวในที่แจ้งและสิ่งที่ได้ยินจากการกระซิบจงตะโกนจากดาดฟ้าหลังคาบ้านอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณแต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้นกกระจาบสองตัวเขาขายหนึ่งอาซาลีอันไม่ใช่หรือแต่ถ้าพระบิดาของท่านโปรดนกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียวถึงผมของท่านทั้งหลายก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้นเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยพวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบเหล่านั้นจากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เราพบความจริงที่เป็นสาเหตุหลักของความรู้สึกห่อเหี่ยวใจและทางออกที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนของพระองค์ประการที่สามก็คือนะครับพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งใหม่สำหรับคนของพระองค์ พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งใหม่สำหรับคนของพระองค์ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อห้าถึงเจ็ดบอกว่าและท่านก็เอนกายลงหลับใต้ต้นซากต้นเดียวนั้นนี่แน่มีทูตองค์หนึ่งมาแตะต้องท่านและพูดกับท่านว่าลุกขึ้นรับประทานสิและท่านก็มองดูนี่แน่ตรงศีรษะของท่านมีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อนและมีไหน้ำลูกหนึ่งท่านก็รับประทานและดื่มและนอนลงอีกและทูตของพระยาเวห์ก็มาอีกครั้งที่สองถูกต้องท่านแล้วว่าลุกขึ้นรับประทานสิมิฉะนั้นการเดินทางจะเกินกำลังของท่านข้อสังเกตก็คือว่าเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงตำหนิหรือต่อว่าเอลียาเลยพระเจ้ากลับทรงเข้าใจในความจำกัดและความอ่อนแอของคนของพระองค์พร้อมกับเตรียมสิ่งที่ไม่คาดคิดไว้สำหรับเขานั่นก็คืออาหารนะครับเป็นวิธีง่ายๆพี่น้องครับไม่สลับซับซ้อนอะไรเพราะพระองค์ทรงเข้าใจสภาพในเวลานี้เป็นอย่างดีเมื่อเราต้องเดินทางไกลหนีตายเหนื่อยและหิวผมเชื่อว่าเราคงคิดอะไรแทบไม่ออกไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแน่นอนแต่เอลียาก็เช่นกันท่านต้องการเวลาเพื่อหยุดคิดแต่สิ่งที่เราพบอย่างแรกก็คือว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราแม้จะรู้สึกว่าพระองค์ไม่อยู่ด้วยพระเจ้าทรงอยู่กับเราแม้จะรู้สึกว่าพระองค์ไม่อยู่ด้วยพระเจ้าทรงพิสูจน์ให้เอลียาเห็นว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเขาทุกหนแห่งและพระองค์ทรงล่วงรู้ว่าเวลานี้เอลียาได้สูญเสียความมั่นคงทางจิตใจเขาถูกรุมเร้าด้วยความกลัวรู้สึกขาดที่พึ่งและเหนื่อยล้าอย่างแสนสาหัสพระองค์ทรงยืนยันกับท่านอีกครั้งว่าท่ามกลางผู้คนมากมายในโลกท่านคือคนที่พระองค์เลือกให้เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าสูงสุดพระเจ้าทรงสถิตกับท่านไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือพระเจ้าจอมโยธาไม่มีอะไรทำให้คนของพระเจ้าแยกจากพระองค์ได้ในโรมบทที่แปดข้อสามสิบแปด สามสิบเก้าบอกว่าเพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้และเป็นจริงดังนั้นพี่น้องครับไม่มีอะไรที่จะพลาดคนของพระเจ้าไปจากพระองค์ได้เลยเอลียาก็เช่นกันแม้จะหนีออกมาจากยิสราเอลเบเออร์เชบาโฮเลบหรือภูเขาซีนายนะครับจากการเดินทางดูตามแผนที่น่าจะราวๆสี่ร้อยกิโลเมตรถึงไกลเพียงนี้พระเจ้าก็บอกกับผู้เชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อเก้าข้อสิบบอกว่าถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์จะอาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตกแม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้พี่น้องครับพระเจ้าของเรานะครับทรงเป็นอัลฟา โอเมก้า ทรงเป็นเบื้องต้นเป็นเบื้องปลาย สิ่งที่พระองค์ทรงเริ่มต้น พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จนะครับ และถ้าพระเจ้าทรงอยู่ที่จุดเริ่มต้นของการเดินทาง และเราไว้วางใจในพระองค์ พระองค์ก็ทรงอยู่กับเราตลอดการเดินทางนั้น และจะนำเราไปจนถึงจุดหมายปลายทางในแต่ละย่างก้าว พระเจ้าจะคอยดูแลให้ความสำเร็จตามพระประสงค์แห่งความรักของพระองค์ และพระองค์จะไม่มีวันละทิ้งเราเลย อย่างที่สองที่เราพบก็คือเริ่มต้นเดินไปกับพระเจ้าอีกครั้งนะครับ เริ่มต้นเดินไปกับพระเจ้าอีกครั้ง สิ่งแรกที่ต้องทำเพื่อตอบสนองก็คือลุกขึ้นพี่น้องครับ คำนี้เป็นคำเดียวกับที่พระเยซูเคยตรัสในสวนเกสเสมนีในเวลาที่พระองค์กำลังถูกจับกุม แต่สาวกกำลังหลับไหลอยู่ ทรงตรัสว่าลุกขึ้นไปกันเถิด นี่เป็นถ้อยคำที่สร้างแรงบันดาลใจ เป็นคำที่จุดประกายความคิดในการเริ่มต้นใหม่ และก้าวต่อไปเพื่อเผชิญกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้า เหมือนกับพระองค์กำลังบอกเป็นในว่าได้เวลาลุกขึ้นเผชิญความจริงแล้ว และทิ้งความล้มเหลว ความผิดพลาดไว้ในอดีต เริ่มต้นก้าวใหม่ไปกับพระองค์อีกครั้ง เพราะในหนทางข้างหน้ายังมีสิ่งดีมากมายที่ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนของพระองค์ เอลียาลุกขึ้นรับประทานอาหาร พระเจ้าได้จัดเตรียมขนมปังร้อนๆเพิ่งสุกใหม่ๆให้เขารับประทาน ลุกขึ้นกินข้าวกินปลา เพราะข้าวกำลังร้อนอยู่ ถ้าเป็นสำนวนไทยก็จะเป็นอย่างนั้น สิ่งที่พระเจ้าเตรียมแม้จะอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ก็ไม่ใช่ขนมปังที่เป็นของเก่า แข็งจืดชืดไร้รสชาติ แต่เป็นขนมปังที่มีกลิ่นหอมดีกว่าที่เราคิดว่าจะมีได้ในถิ่นทุรกันดาร เรื่องนี้นำมาใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไร พี่น้องครับ พระเจ้าไม่เพียงแต่จะประทานสิ่งดีเท่านั้น แต่ทรงประทานสิ่งดีเกินกว่าที่เราจะคิดได้ว่ามันจะเหมาะสมกับเราเสมอ ถ้ามองตามสถานการณ์เวลานี้ เอลียานะครับไม่มีความสามารถพอแน่นอนที่จะทำขนมปังปิ้งใหม่ในถิ่นทุรกันดาร การเดินทางที่รีบร้อนหนีตายเช่นนี้คงไม่อาจที่จะได้เตรียมการอะไรพร้อมนัก แต่พระเจ้าทรงประทานให้ท่านจากสิ่งที่มีอยู่ และเกินความสามารถของเราที่จะหามาได้ จากสิ่งที่ไม่มีอยู่ให้กลับมีขึ้นมา และยังเป็นสิ่งที่ดีมากอีกด้วย พระเจ้าทรงเข้าใจดีว่าอนาคตข้างหน้าคนของพระเจ้าจะต้องพบเจออะไรบ้าง พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเหมือนอาหารนั้น ถ้าเราไม่ยอมรับอาหารจากพระองค์เข้ามาในชีวิต เราทั้งหลายก็ไม่มีทางที่จะเดินผ่านหนทางที่ยากลำบาก และเต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาบนโลกนี้ได้แน่นอน โลกนี้ก็เปรียบกับทะเลทรายที่เราทุกคนต้องผ่านไปให้ได้ จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ เราพบความจริงที่เป็นสาเหตุหลักๆของความรู้สึกห่อเหี่ยวใจ และทางออกที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนของพระองค์สามประการนะครับ สาเหตุของความห่อเหี่ยวใจก็คือลืมการช่วยกู้ที่เคยได้รับจากพระเจ้า มองที่สถานการณ์และปัญหาแทนที่จะมองที่พระเจ้า และทางออกที่พระเจ้าเตรียมไว้ก็คือพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งใหม่สำหรับคนของพระองค์ คือพระเจ้าทรงย้ำเตือนว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา และพระเจ้าทรงหนุนใจให้เราเริ่มต้นเดินไปกับพระเจ้าอีกครั้ง พี่น้องครับ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไม่ถูกจำกัดอยู่ที่การเป็นคนดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมเท่านั้น แต่ศักดิ์ศรีของมนุษย์อยู่ในความเป็นเลิศประการหนึ่งก็คือใจสู้ ไม่ยอมสยบให้ปัญหา จริงอยู่ว่าเราไม่อาจเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ทุกเรื่อง หรือบางครั้งต้องใช้เวลานาน แต่กระบวนการของความพยายามต้องพบความผิดหวัง แต่เคล็ดลับสำคัญของบุคคลเหล่านั้นก็คือ เขาไม่ยอมสยบให้กับความไม่สมหวัง เขาเป็นเหมือนกับนักมวยที่ถูกน็อกดาวน์คือถูกชกล้มลง แต่ไม่ยอมถูกน็อกเอาท์คือไม่ยอมพ่ายแพ้ เราเผชิญกับความรุนแรงของปัญหามากขึ้นทุกขณะทำให้บางครั้งจิตใจชักท้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ตั้งใจและพยายามทำในสิ่งที่ดี ถูกต้อง ถูกกฎหมาย ถูกตามกฎและหลักศาสนา แต่กลับสู้คนที่ทำผิดกฎหมาย ทำผิดศีลธรรม ทำผิดหลักการแห่งความถูกต้องไม่ได้ พี่น้องครับ ความรู้สึกท้ออาจผ่านเข้ามาในความคิดและประสาทสัมผัสของเรา แต่ขอให้มันผ่านไป อย่าให้เมล็ดพันธุ์แห่งความขมขื่นเหลืออยู่ เพราะจงรู้เถิดว่าวิถีชีวิตของคนอธรรมจะจบลงด้วยความทุกข์ ความเสียใจ ความผิดหวัง ผู้ที่มีใจสู้ถึงแม้เขาพลาด เขายังลุกขึ้นสู้ สู้แล้วไม่สมหวัง แต่ก็ยังสู้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะสู้จนตายก็ยังไม่สมหวัง ก็ยังดีกว่ามีชีวิตอย่างคนไม่สู้ ผมขอให้กำลังใจคนที่ท้อแท้ คนที่กำลังจะยอมแพ้ ผู้ที่กำลังจะยกธงขาว จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดท่านอาจจะไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว ขณะนี้ท่านได้เข้าใกล้ความหวังมากแล้ว มากกว่าที่ท่านคิด แต่ความวิตก ความห่อเหี่ยวใจ จะหลอกท่านอยู่ว่าท่านอยู่ห่างไกลความสำเร็จของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ขอพระเจ้าทรงหนุนใจ พี่น้องทุกท่านเสริมกำลังใจของท่านให้มีความเข้มแข็ง และก็ยึดมั่นในความหวังที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ